สวัสดีครับ ช่อง เจ็ด เอช ดี ครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับมากันที่ช้างอารีนาเลยครับเกมระหว่างบุรีรัมย์ทีมอันดับ สิบเอ็ด เจ้าถิ่นครับเปิดบ้านพบกับ เอส ซี จี เมืองทองทีมอันดับที่ สิบ ในส่วนของผู้บรรยายครับมีผมวาทิตรีคุดพันธ์และคุณชุมพจน์ทรงสายสกุลเป็นผู้บรรยายครับ
เราไปดูรายชื่อผู้เล่น ทั้งสองทีมครับ เริ่มกันที่บุรีรัมย์ครับ ผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทศสูงเนินครับสัสลักษ์ไหประโคน เรนาโตเคลิช พรรษาเหมวิบูลย์นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม อักบาอิสมาตุลาเยฟ จักรพันธ์แก้วพรหมรัตนรัตนากรใหม่คามิ กีดี้คันยุค สุภชัยใจเด็ดและมาโกเซโปวิชครับ ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ มีผู้รักษาประตูครับ ดังฟันลำ ไดสุเกะซาโตะ สลิงคานพรหมสุภะ ลูคัสโฮชา สุพรปีนากาตาโพครับ ฉัตรมงคลทองคีรี มิซาเยฟ ซาดอ วิลเลียนป๊อป พิชาอุทาและ แดเล่ครับ
เอาละครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับ เอส ซี จี เมืองทองเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับขึ้นมาแล้วครับกิติคันยกออกขวามาที่นฤบดินทร์ปาดเรียดเข้ามาลูกนี้มาสกัดทิ้งออกมาได้ครับอือหือ เอาละครับมีซาเยฟเปิดมาลูกนี้เอ้าเตะจังหวะแรกไม่โดนโอ้โหเกือบไปครับ มา โอ้โหบุรีรัมย์เกือบพลาดสสลักตัดเข้าไหนแล้ว โยกทีหนึ่งมาจะเบิ้ลลูกนี้สุภชัยไม่ไปครับทางด้านของเชปวิช สุภชัยเจอโฮชาเข้ามาบีบครับแล้วสสลักหยอดเข้ามาเอ้าสกัดไม่ดีแล้วเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห เอส ซี จี เมืองทองพลาดครับ แล้วก็เป็นทางด้านของมาโกเชปวิชครับยิงให้บุรีรัมย์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ โอ้โหคือ เหมือนไม่มีอะไรแล้วนะครับจังหวะเปิดเนี่ยครับ โอ้กะผิดครับสลึงคานโอ้โหแล้วความผิดพลาด ครั้งเดียวของสลึงคานเสียประตูเลยครับ วิลเลียมป๊อปกระชากโอ้โหแล้วออกไปขวานู่นเลยครับ เปิดยอดกลับเข้ามาพิชาขึ้นมองลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายดาเล่จิ้มไม่ถึงครับ โอ้โหลูกนี้ถ้าจิ้มถึงก็เป็นประตูแน่ครับ
ขึ้นลูกนี้มงไม่ตรงประตูครับ
หยอดเข้ามาแล้วลูกนี้ได้โคกเอ้าเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งหนึ่ง ครับโอ้โห การประกบตัวของบุรีรัมย์พลาดครับ ครั้งเดียวของ เอส ซี จี เมืองทองได้ประตูเลยครับโฮชาครับโอ้โหดูฟรีคิกจังหวะนี้
เกมไม่ดีนะครับ แต่ว่าตีเสมอจากลูกตั้งเตะครับ ทีเด็ดเลยครับ จังหวะนี้มง ตกที่โคนเสาเลยครับศิวรักษ์สุดตัวแล้วครับไม่ถึง
ดูครับแล้วหยอดมาลูกนี้เอาละครับพักลูกนี้กินกันยุกมาเสียหลักนิดเดียว แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอกับ เอส ซี จี เมืองทองอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ครับ
เรากลับมาติดตามเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับ สายเปิดเข้ามาแล้วอ้าวศิวรักษ์ชกมาไม่ดีแล้วยิงสวนโอ้โหเกือบไปครับ นี่พยายามจะฟ้องว่าแฮนด์บอลครับทางด้านของวิลเลียมพอปตามกฎเนี่ยไม่ต้องเข้าไปกดดันผู้ตัดสินนะครับ
ดูนะครับว่าโดน
โอ้โห
อืม
ดู วี เอ อาร์ ครับ
เอาละครับลุ้นระทึกครับ
โอเหลี่ยมนี้เหมือนจะแขนล่างหรือเปล่าครับ
ครับครับ
ถ้าแขนล่างเนี่ยเป็นแฮนด์บอลแน่นอนนะครับ
เกือบ น่าจะเลยแขนเสื้อมาแหละครับ
ใช่ครับ แล้ว ชี้ไปที่จุดโทษเลยครับนี่ครับคือมันชัดเจนครับอพอดูใกล้ๆแล้ว
จุดโทษครับ
ว่าลงมาที่แขนล่างแล้วมีเหลืองด้วยครับ สุภชัยครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้สบายๆครับ เอส ซี จี เมืองทองครับขึ้นนำบุรีรัมย์เป็น สองหนึ่ง แล้วครับจากจุดโทษของดาเล่
โอ้โหแล้วเหนือเลยครับยิงลูกนี้ ชิปเข้าไป
ดูแล้วนี่สุภโชคสารชาติอาจจะต้องถูกส่งลงมาแล้วครับนี่ดูอีกครั้งหนึ่งครับภาพช้า โอ้โหชัดเจนครับเหมือนตรงประมาณข้อพับได้
โอ้โหชัดเจนครับ โอ้โหนี่เลยข้อศอกลงมาอีกด้วยครับ
ใช่ครับ
คือถ้าดูภาพช้าแล้วก็ชัดเจนครับ
ขึ้นมาแบบนี้แล้วปาดเข้ามาดาเล่จับ เข้าขวาซ้ายปั่นเอ้าไปติดกันเองครับมีเซฟซ้ำอีกทีเรียบร้อยเลยครับ สามหนึ่ง ครับโอ้โหวิลเลียมพ็อป โอ้ยิงลูกนี้ คมกริบเลยครับ เอส ซี จี เมืองทองนำห่างเป็น สามหนึ่ง แล้วครับ
โอ้โหดูครับให้มา
นี่ครับ
แล้วนี่เดเล่เนี่ย ยกมือฉีกออกมาด้านนอกครับ ย้อนนิดนึงแต่ว่าเขายังแต่งได้ครับยิงไปโดนพวกเดียวกันแต่ว่า
โอ้โห
ซ้ำดีเหลือเกินครับ วิลเลนป๊อป
โอ้โหทีนี้ งานยากแล้วครับของบุรีรัมย์ เมืองทองมาชนะที่นี่ครั้งเดียวนะครับ
ครับ
สิบนัด สายยอดมาแล้วโขกลูกนี้ เข้าแล้วเรียบร้อยครับมาแล้วครับไล่ขึ้นมาเป็นสองต่อสามครับอภิวัฒน์ ง่วนลำหินครับโอ้โหเซนเตอร์แบ็กตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาโขกเต็มศีรษะเลยครับ
จากลูกเตะมุมโอ้โหขึ้นเต็มๆเลยครับ มาเป็นแท่งเลย ตรงนั้นเลยครับดังฟันลำเนี่ย ล้มไม่ทันครับ รูปร่างแกสูงใหญ่นะครับดังฟันลำ
แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับเป็นบุรีรัมย์ครับ เล่นในบ้านแพ้กับ เอส ซี จี เมืองทองไปสองประตูต่อสามครับโอ้โหดูมาริโอยูรอฟสกี้ครับ
ครับแอคชั่นแกมันเหลือเกินครับยูรอฟสกี้